สวัสดีครับ โอ้ ซูโม่ครับซูโม่ มาก็เจอซูโม่เลยครับ โอ้ รถเยอะจัดเลยครับ ล็อกกี้ล็อกกี้วัยรุ่นล็อกกี้ นี่ดูจีก้าครับพาดูจีก้าคันนี้สับโดด เราจะโดดโชว์เรา ดูครับ New จีก้า จีก้า all new 2 คัน 3 คันเลยครับรถเอา ดูครับสับโดดออกหรือเปล่า ขาดีดขาดีด อันนี้นี่สับโชว์เราแล้ว เทบนครับเทบน ดูเดก้า ดูจังหวะถอย เนี่ยคันนี้นี่เดี๋ยวยกหน้าโชว์นะคันนี้ดูแล้วยกหน้าโชว์ผมแน่นอน เบา <laughs> โอ้หนายานหนายาน โอ้ ดันปั๊มดีมากครับขึ้นปูดปูดเลย โอ้ ดูครับดูล็อกกี้คู่ครับล็อกกี้คู่ วัยรุ่นล็อกกี้ ปล่อยตัวทางไหนไม่รู้ แต่กรีดไปแล้ว ให้ดูให้ชมนะว่าเราจะเสร็จงานตรงนี้เสร็จตรงนี้เราเขาบอกว่าน่าจะหยุดประมาณเป็นเดือนเลย ก็ ยังไม่อยากกลับเนาะ ก็เลยไปเลาะๆอยู่แถวนี้แหละครับผม ปล่อยตัวแล้วครับ ล็อกกี้ 6HK อยู่หน้าแปลงเนี่ยผมจะไม่เล่นออโต้นะถ้าเป็นขับเราขับนะ เราจะไม่ค่อยเล่นออโต้เท่าไหร่ว่า การขึ้นรอบมันเยอะนะ ออโต้เนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้ไปถ่ายที่อื่นให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เดี๋ยวรอเราว่างๆครับมีนัดกับหลายคนอยู่ <laughs> ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักที ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาวิ่งงานได้2 วันนี้เอง ก่อนเอางานก่อนเนาะ ล็อกกี้นายวังนี่ครับล็อกกี้นายวัง เราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอยู่เรื่อยเนาะ ถ้าต้องการอะไรท่านผู้ชมก็ บอกเราได้ครับ เราจัดให้ทันที ถอยแล้วถอยแล้ว ให้ดู มีแต่หินนะที่ผมจะทอดใจผมจะทอดแต่ไก่หินนี่แหละ ครั้งที่แล้วนะ ปีแล้ววิ่งงานอยู่ 2-3 เดือนได้เงิน 2,200 อยู่เขาถ้ำนะ ไปถ่ายคอนเทนต์แล้วเราก็ไม่ได้วิ่งต่อเนาะ ว่าเราสู้ไม่ไหว สู้ยางไม่ไหวเนาะ แล้วมันเหนื่อยจัดด้วยครับ แล้วถ้าก่อนรถก็เป็น เฟืองน้อยๆเนาะ สู้ไม่ไหว ดูครับเต็มไปหมดเลยรถอ่ะเหมือนกัน ทีมงานเราต่อไปเราก็จะไปเทนู้นครับเทตรงนู้น เทไกลมาก ไม่เป็นไร ถ้าไกลว่ากันไป เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ